เกษตรแฮปปี้ สนับสนุนโดยซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่
เราใช้มันเห็นผลนะแล้วขีดไป3วัน7วันเรารู้แล้วขีดไปมันจะใบจะเขียวจะแข็งไอ้พวกแมลงมันจะไม่ค่อยเกาะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เกษตรแฮปปี้ วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูข้าวเม็ดแจ่มๆที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เจ้าของนาเขาดูแลยังไง ถึงได้เป็นที่ร่ำลือกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่า นาแห่งนี้รวงใหญ่ใบตั้งที่สำคัญเม็ดแจ่มมากแม่ แถมแมลงสักตัวยังไม่มีมากวนใจ แม่ทางนั้นไม่รอช้าแล้วนะคะ เราไปพบกับเจ้าของนากันเลยดีกว่าค่ะ
ดีอย่างนี้ต้องเพียว
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ผมชื่อทองใบชมพักนามสกุลชมพักบ้านเลขที่ 38/3 ตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เห็นบอกว่าคุณลุงใช้เพียวมาหลายปีแล้ว ทำไมถึงได้ติดใจใช้มานานขนาดนี้ล่ะคะ
เราใช้มันเห็นผลนะแล้วขีดไป3วัน7วันเรารู้แล้วขีดไปมันจะใบจะเขียวจะแข็งเพราะว่าต้นข้าวมันจะสาก ใบมันจะสาก ไอ้พวกแมลงมันจะไม่ค่อยเกาะ
ว้าว แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วนะคะ คุณลุงรู้จักเพียวได้ยังไงคะ
เกษตรกร
ผมรู้จักจากคนข้างบ้านไม่ที่เราผ่านเมื่อกี้นั่นนะเขาเป็นคนแรกพาให้ผมไปเลยเพราะว่าเขาทำนาน้อยนี่แหละนา4ไร่เขาก็ได้5เกวียนผมก็ไปซื้อมาใช้สองข่าวมันเห็นผลเลยสองข่าวมันเห็นผลเลยเลยก็ใช้ตลอดมาเลยใช้จนทุกวันนี้
เกษตรอินทรีย์ต้องเพียวโดดโดดคำเดียวแปลว่าบริสุทธิ์
ใช้เพียวไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับข้าวเราจะถ้าเราสังเกตดูถ้าเราเข้าสมบูรณ์จริงๆแล้วเราถอนขึ้นมาเลยถ้าเป็นรากแดงๆดำๆนะเข้าไม่สมบูรณ์ ถ้าเราถอนขึ้นมารากมัน ข้างๆมันจะขาวๆพวกอะไรเนี่ยเข้าเป็นสมบูรณ์มันจะแตกกอต้นจะแข็งและไม่ค่อยเกิดโรคถ้าคนเคยใช้เพียวประจำนะขีดไปก็ไม่เกิน7วันนะจะเห็นทันตาเลยเพราะว่าข้าวมันเคยกินอาหารพืชนี้อยู่ ถ้าเราไปเอาของเขาไปให้เขาอย่างเดิมเขาก็จะกินเขาอย่างเดิมมันจะ แปลกทันที มันจะเขียวไวถ้าเราเอากินอาหารนี้เราไปเอาอาหารอื่นไปนะเขาจะไม่ค่อยกินเพราะเขากินอาหารตัวนี้อยู่เพราะอาหารมันไม่เหมือนกันนะ
คุณลุงใช้เพียวสูตรไหนบ้างคะ
ผมใช้1 2 3แล้วแหละมันมีเพียว1เพียว2แล้วก็จะมีอีกตัว มันจะมีไอ้กระปุก น้ำเงินหรือฝาน้ำเงินอย่างเงี้ย เราจะใช้3ตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวซองอย่างละ2ซองผมใช้โดรนขีดผมไม่ได้ใช้ถัง สะพายขีดใช้โดรนขีดตลอดผมอย่างเพียว1ผมก็ใส่มันเป็นขวดลิตรผมใส่ครึ่งนึงแต่นาต่อนา10ไร่ ถ้านา20 ไร่ผมใส่เพียวหนึ่งอะ1 ขวด แล้วก็ไอ้เพียววันนั้นไอ้เพียวลองไปนะเพียวสองนะ อีก2 ขวดอย่างละขวดละขวด แล้วก็เป็นซอง เป็นซองอย่างละ2 ซองผมจะขีดประมาณไอ้25 วัน ครั้งแรก ขีด25 วันเพราะ หลังใส่ปุ๋ย20 วันอีก5 วันผมจะขีดตัวนี้ชุดนี้ แล้วไปอีก40 วันแล้วไปขีดยา45 วันหรือ50 วัน เป็นครั้งที่สอง พอครั้งสองผมก็ไม่ได้ขีดแล้วผมจะไปรอเข้าไอ้ตั้งท้องไว้เข้า60 วัน เข้าเริ่มตั้งท้องผมจะขีดอีกชุดนึงพอชุดนี้พอออกหมดแล้วตากเกสรสัก10 กว่าวันผมจะไปขีดครั้งท้ายอีกทีแค่นั้นนะ4 ครั้ง
เมื่อก่อนข้าวของคุณลุงมีปัญหาอะไรบ้างคะ
ผมทำมานะมันส่วนน้อยนะเพี้ยนะผมส่วนน้อยเลยแต่ไอ้ใบขาวพวกอะไรเนี่ย มันจะมีมั่งมันตามไอ้ ร่ม ตามร่มที่จะเป็นกันที่เป็นร่มถ้าเป็นพื้นๆอย่างเงี้ยมันส่วนน้อย ที่ใช้ตัวนี้นะส่วนน้อย มันก็มีปัญหาตรงให้เข้าระหว่างช่วง10 กว่าวันนี่แหละมันจะเป็นใบไหม้กันเพราะว่าเราขีดยาคุมพวกอะไรกว่าจะฟื้นตัวมันได้กินปุ๋ยกินอะไร
อย่างนี้ต้อง
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเจอปัญหาเยอะเลยนะคะ และพอใช้เพียวไปแล้วมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
แต่ เพราะของผมนะเข้าต้นจะเขียว ใบจะออกใบจะสีทองแต่หลวงเหลืองเขาถามว่าใช้อะไรผมก็ใช้เนี่ยทำไอ้นี้ต้นเข้าจะไม่แห้ง จะไม่ค่อยล้มกับเขา
ต้นทุนลดลง
ต้นเขียวใบตั้งเป็นคุณสมบัติของข้าวที่ดีเลยนะคะ พอใช้เพียวไปแล้ว มันช่วยลดต้นทุนลงได้บ้างไหมคะ
ลดครับลดครับ ยานี่ลดเลยยาผมก็จะใส่นา20 ไร่ผมจะใส่2 ขวดแค่นั้นแหละผสม2 ทีทีละ10 ไร่ขวดนึงนี่ขวดแค่นั้นแหละ แต่ข้างเขานี่ไปดูเขาว่า ลูกชายผมเล่นโดนนี่แหละไปดูเขาผสมเหมือนนะเป็นกองค่ายาเขานะ แล้วของผมเนี่ยไม่มาวางนาแค่ ไอ้นี้ก็ไอ้นั้นแหละผมหิ้วมา ไอ้นี่เขาต้องมาตุนไว้กลางนากันก่อน เขาขีดยาค่ายากันทีก็5-6 พัน ผมแค่2,000 23 ไร่มันได้23 เกวียนกว่าผมทำมาก็20 กว่าเกวียน20 กว่าเกวียนตลอดไม่ว่านาปีนาปัง
ว้าว ผลผลิตดีแบบนี้ก็สุดยอดเลยนะคะเนี่ย คุณลุงคิดว่าที่มันได้ผลดีแบบนี้ เป็นเพราะการใช้เพียวหรือเปล่าคะ
มันก็เราก็คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะเคยคุยกับเมียเราอยู่ประจำว่าเนี่ยดูเข้าเราขี่อันเนี้ยมันจะอาการจะผิด สองคนก็เมียนั่นแหละปรึกษากันอยู่สองคนตายายนั่นแหละ ออกมานาเราก็บอกเนี่ยเข้าเราเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราก็แนะนำก็แฟนเราสองคนปรึกษากันอยู่นี่แหละ
เพียวเพียวต้องเพียว นี่คุณของก็ดีจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้
คุณลุงอยากฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านบ้างคะ
ผมก็อยากให้พวกชาวไร่ชาวนาให้ทำอย่างผมเนี่ย วิธีทำมันก็ไม่ยากอะไรนักนะถ้าทำตามระบบของเขาอะมันก็ไม่ยาก ถ้าเราหว่านข้าวไว้20 วันเราใส่ปุ๋ยแล้วก็5 วันแล้วฉีดยาเราอย่าไปให้เขาเกิดเป็นโรคก่อน โดยมากคนเรามันจะให้เกิดโรคก่อนถึงจะมาขีดมันจะแก้ไม่ทัน เราต้อง ใบเชื้อราเนี่ยมันยังไม่เกิดเราต้องขีดกันไว้ อย่าให้เป็นแล้วเราเอาไม่อยู่ถ้าเราไปห่วงว่าโอ้ไม่เป็นข้าวยังเขียวยังงาม พอมันเป็นชุบเชื้อราบ้างใบนั้นมันเอาไม่ทันไม่อยู่แล้ว เราต้องป้องกันไปเลย
เรียกได้ว่าอย่าชะล่าใจกับเหล่าโรคพืชและแมลงตัวร้ายนะคะ เพราะถ้ามันได้ลงแล้ว มันจะลามไปไวมากๆเลย ถ้าไม่อยากมีปัญหาแมลงกวนใจ ใช้เพียว X จะช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี แถมยังไม่เป็นอันตราย เพราะสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ ที่สำคัญไม่ทำให้แมลงดื้อยาอีกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้หนูอยากจะเห็นข้าวรวงใหญ่เมล็ดสวยๆแล้วล่ะค่ะ คุณลุงช่วยพาหนูเดินดูหน่อยนะคะ
ผมจะพาไปดูข้าวสวยๆเลยครับ
อย่างนี้ต้องเพียว
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
เพลี้ยแป้งค่ะ ลงทั้งสวนเลยค่ะ เป็นแคงเกอร์แล้วก็แมลงเยอะ ใบเหลืองก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ พอมาใช้เพียวเนี่ยค่ะ แมลงบินหนีไปเลยลูกสวยค่ะ ผิวสวยขึ้น ใช้เพียวประหยัดมาก เห็นผลทันตาเลยอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ขวดเดียวอยู่จริงๆ ทั้งบำรุงทั้งป้องกัน ใช้เพียวอย่างเดียวอยู่เลยค่ะ ลดต้นทุนแล้วไม่ต้องเสียสตังค์ไปซื้อยาฆ่าแมลงอีกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน 7 วันเห็นผล ช่วยประหยัดลดต้นทุน เห็นผลจริงอะได้รับผลตอบแทนมาจริง อยากให้ได้ใช้ค่ะ ไม่โกหกนะคะเนี่ยก็เห็นอย่างเงี้ยนะคะ เห็นที่ใช้เนี่ยค่ะ ใช้ของจริงเลยค่ะ ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วจ้ะเพียวเห็นผลค่ะ มันคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมันตอบโจทย์ตรงโจทย์มากเลยอย่างเงี้ยมันเห็นผลชัดเจนมากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุ้มค่ามาก อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
โปรโมชั่นชุดซื้อ 4 แถม 4 ร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรงจำนวน 2 ขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2 ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนักจำนวน 2 ขวด ปกติราคา 4,360 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,998 บาท แถมฟรีเพียว X สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า 50 สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ 1 องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร 02 104 9999 087 754 9999 หรือ Line @เกษตรเพียว
เกษตรแฮปปี้ สนับสนุนโดยซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
ว้าว ข้าวในนาของคุณลุงสวยมากๆเลย และปีก่อนๆมันสวยขนาดนี้ไหมคะ
สวยครับสวยครับสวยครับสวยเยอะสวยอย่างพอๆอย่างนี้แหละเป็นพันธุ์ข้าวกข85ครับพื้นนี้ที่เห็นเนี่ยมัน13ไร่2งานครับผมเคยนับประมาณถ้าเข้ามันจะว่างระหว่างเข้าหว่านถี่กับหว่านห่างถ้าเข้าหว่านห่างมากอก็บางเม็ดนึงจะขยายกอประมาณกับ25ต้นกับ20ถ้าหว่านห่างนะ ถ้าหว่านถี่ก็ประมาณ10กว่าต้นแต่ส่วนผมนะผมไม่ชอบเข้าถี่ ผมชอบเข้าห่างเข้าห่างนี่พอแตกกอแล้วเขาจะเป็นตัวของเขาเองมันจะสมบูรณ์กว่าที่เข้าถี่เข้าถี่นี่มันจะแย่งอาหารกันถ้าเข้าห่างเนี่ยเขาค่อยๆกินของเขากันไม่มีใครแย่งเข้ามันจะต้นแข็งแรงสมบูรณ์กว่า บางคนก็ชอบเข้าถี่มันสวย เวลาดูมันขึ้นแต่ผลผลิตมันไม่ได้เพราะว่าอาหารการกินไม่พอถ้าหว่านห่างเนี่ยเข้าเขาจะสมบูรณ์ คือเขาเองเขาจะหากินเองต้นจะแข็ง แล้วลมก็ไม่ค่อยล้มไม่อะไรรถก็เกี่ยวง่าย
หลังจากที่ใช้เพียวไปแล้ว อะไรที่มันเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดคะ
ผลผลิตครับเนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงนะผลผลิต ผิดผลผลิตแล้วเปลี่ยนแปลงแน่นอนนี่สมบูรณ์ต้นสวยแล้วครับคนเขาก็บอกว่าข้าวยวงใหญ่เม็ดแจ่ม เขาจะบอกกันที่เขามาดูพวกรถเกี่ยวพวกอะไรนะเขาจะมาเกี่ยวข้าวผมเขาจะบอกว่าข้าวเม็ดแจ่มไปเกี่ยวมาที่อื่นเขาไม่ค่อยเม็ดแจ่ม
ข้าวเม็ดแจ่มเกินหน้าเกินตาเพื่อนบ้าน เคล็ดลับตัวเดียวของคุณลุง ก็คือการใช้เพียวนั่นเองค่ะ ใครที่อยากได้ข้าวเม็ดแจ่มเหมือนคุณลุงเขาบ้าง อย่าลืมใช้เพียวกันนะคะ
นี่คุณของก็ดีจริง
ใช้เพียวไปแล้ว ข้าวในนาของคุณลุง มันเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นบ้างไหมคะ
มันก็ตามข้าวปกติตามข้าวเขามีวันเก็บเกี่ยวครับแต่มันจะ เขามี105 วัน10 วันของเราจะ กว่าเขานิดๆหน่อยๆเป็นช่วงฤดูถ้าเป็นหน้าหนาวช่วงนี้ข้าวมันจะยืด มันก็จะเก็บช้าหน่อยถ้าหน้าฝนก็จะไวขึ้นมาอีกหน่อย
ข้าวในนาของคุณลุงมีแมลงมารบกวนบ้างไหมคะ
มันก็มีมั่งแต่เราก็คอยดูทุกวันทุกวันเราคอยป้องกันเอาเราอย่าให้เขาเกิดก่อนเรา เราต้องทำให้ก่อนเขาก่อนที่เขาจะมา ถ้าไปทำเขามาแล้วเราไปทำมันไม่ได้ ถ้าเป็นหนอนอย่างเงี้ยหนอนมันจะไปอยู่ในยวงแล้วเราฉีดยามันก็ไม่เข้า เราเปียกแค่ใบอะ ตามต้นที่มันไปเจาะอยู่มันก็ทำไมไม่ได้ที่เข้าคอแห้งคอยวงแห้งพวกอะไรนั่นไปเจาะ นี่เราฉีดยาไงก็ไม่ตายให้อะไรก็ไม่ตาย เราต้องทำกำจัดก่อน
ทั่วไทยใช้เพียว
พอใช้เพียวไปแล้ว ต้นทุนมันลดลงบ้างไหมคะ
เมื่อก่อนนะผมทำ20 ไร่เคยต้นทุนเมื่อก่อนเลยนะลงทุนเป็นแสนนะ ค่าปุ๋ยค่ายาพวกอะไรเมื่อก่อนขีดที่ผมบวก20 ไร่นะเป็นแสนเพราะว่าไอ้พนันด้วยนะรวมพวกค่าน้ำมันอะไรรวมยอดเลยเป็นแสนพอเราเก็บเกี่ยวมันก็ได้200,000 กว่าอะไรมันก็ได้มาครึ่งค่อนมันได้จากที่ลงทุนเป็นแสนแต่มันก็ได้แสน200,000 กว่าอย่างเงี้ยกำไรของเราละที่เห็น แล้วเราบวกในตัวรวมมา นี่เราได้มามันได้200,000 กว่าอย่างเงี้ยแต่เราลงดีดไว้แล้วมันแสนกว่าบาทยาผมก็ใส่น้อยก็ใช้พวกนี้ตามกำหนดใช้เพียวตามกำหนดยาก็ใช้น้อยไม่ต้องขีดมาก
โอ้โห ประหยัดปุ๋ยประหยัดยา ใช้แค่เพียวตัวเดียวก็เอาอยู่ เรียกได้ว่าเพียวยืนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย คุณลุงคิดว่าการใช้สารอินทรีย์อย่างเพียว มันดียังไงบ้างคะ
ผมขีดเพียวนะข้างๆรั้วตามตรงนั้นนะเขาจะไม่มีบ่นมาว่าเราเลยเพราะมันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นรบกวนเขาถ้าเป็นใช้อย่างเขาขีดกันอย่างเงี้ยเขาใช้แมลงก็ขีดวันนี้เขาก็บ่นละแล้วแปลงโน้นเขาขีดทำไมไม่มีกลิ่นมีอะไรแล้วขีดไปเขาก็ไม่ว่าเราว่าใช้ยาอะไรนั่น มันจะไม่มีกลิ่นรบกวนเขา
สุดยอดเลยล่ะค่ะ นอกจากเพียวจะปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้ว ยังไม่ทำให้แมลงดื้อยาเหมือนการใช้สารเคมีอีกด้วยนะคะ แบบนี้รักไม่ไหว พื้นที่แถวนี้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งบ้างไหมคะ
นาช่วงผืนนี้นะมันจะไม่มีปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอะไร เพราะมันถ้าใครมีทุนมีกำลังมันจะทำได้ตลอด เนี่ยเขาก็ทำรอบ3แล้วเนี่ยเขาเกี่ยวไปพร้อมผมเนี่ยเขาก็เริ่มทำรอบ3แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเกี่ยวนี้ต้องการเดี๋ยวผมก็ลงต่อเลยเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรเลยทางเนี้ย เพราะโซนนี้นะน้ำก็ไม่ท่วมอะไรก็ไม่ท่วม
คุณลุงคิดว่าการใช้เพียวมันช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงไหมคะ
จริงครับจริงครับอันนี้จริงแม่ก็ตอบยากนะเขาบอกว่าพวกคนที่เขาไม่ได้ใช้อะเราไปคุยก็หาเราโม้อีก ถ้าเขาใช้ทำเหมือนเราเนี่ยเขาก็จะรู้ต้นทุนแล้วจะใช้ยังไงยังไง แต่เราไปคุยอย่างนี้เขาก็หาว่าเราโม้ เขาไม่รู้ไอ้ต้นอย่างเนี้ย ถ้าคนใช้ก็ใช้มาคุยกันนะเขาจะรู้กันเลย แล้วจะตอบง่าย ถ้าอย่างเงี้ยมันไอ้คน เขาไม่ได้ใช้เขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไปใช้ของเขาเขาก็เชื่อของเขา ผมเคยแนะนำให้เขาไปใช้นะเขาก็เอาไปทีเขาไม่ติดตาม แล้วนะใช้ทีเดียว เราก็ไปบอกเขาว่า ครั้งแรกมันยังไม่ค่อยรู้ผลสักสองขาวสามขาวฉีดสักสองคนสามผลนะ ก็จะรู้อย่างก็ผมก็ไม่เปลี่ยนให้มันแนะนำผมนักหนาผมก็ไม่เปลี่ยน เขาให้มาลองผมก็ยังไม่เอาเลยไอ้พวกยาลองข้างถนนนะเขามาจอดให้ลองไม่เอา
ขอบอกเลยว่าใช้เพียวไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะมีเกษตรกรทั่วประเทศใช้ได้ผลดี เห็นผลดีกันอยู่แล้ว รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้ลองใช้เพียวแล้วก็ต้องร้องว้าวแน่นอน
ทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดี
คุณลุงเคยลองใช้เพียวกับพืชอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ผมเคยลองเอาไปปลูกถั่วคะน้าไว้เนี่ย ฝักเนี่ยเป็นเม็ดอะ ใช้เพียวเนี่ยขีดอะเป็นเม็ดเลยนะ ไอ้ปลูกถั่วข้างคะน้าอย่างเงี้ยเป็นเม็ดเลย แล้วกล้วยธรรมดากล้วยมันจะไม่สูงไม่เกินร่มเนี่ยจะมีเขือ ของผมโอ้โหยังสูงเพราะว่า ปลูกเงี้ยแล้วไอ้โดรนมันบินไป แล้วเขือจะใหญ่ เราปลูกไว้นะมันแถว ทีนี้ไอ้ละอองพวกยาเราขึ้นไป มันจะงามเครือใหญ่ แต่ถั่วเนี่ยยาวจริงๆและดก
ไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ เพียวใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิดแน่นอน คุณลุงอยากฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านบ้างคะ
ผมก็อยากให้พวกพี่น้องที่ทำไร่ทำนา ใช้อย่างผมนะผมใช้เพียวมาตลอดอะไม่เชื่อเรามาดูของผมได้เลยคนแถววัดจุฬา วังต้าน่ะเขาก็รู้จักผม ถ้าไม่นานลองแวะมาดูนาผมก็ได้เลยผมใช้ยาตัวเนี้ยใช้เพียวมาตลอดเลยนะช่วยเป็นตัวอย่างดีเลยครับช่วยมากเลยครับเป็นหลักเลยครับไม่ทิ้งเลยทีนี้ไม่ทำมาไม่เคยทิ้งเลย พอไปเนี่ยเขาจะร้านค้าเขาบอกลุงเขามาลักถ่ายรูปก็ว่าไหมบอกไม่ว่าหรอก
แม่ ข้าวสวยจนเพื่อนบ้านฮือฮามีคนมาถ่ายรูปกันเพียบแบบนี้เจ้าของนาอย่างคุณลุงก็ยิ้มแก้มปริเลยนะคะเนี่ย ประทับใจขนาดนี้ให้เพียวกี่คะแนนคะ
ให้9 คะแนนเลยครับ
และอีก1คะแนนล่ะคะคุณลุง
เอาไว้ให้พวก ชาวไร่ชาวนาที่ยังไม่เคยใช้ให้มาเติมให้เป็นเต็ม10ครับ
สุดยอดเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงทองใบมากๆเลยนะคะขอให้ปีนี้ได้ข้าวเม็ดแจ่มๆกำไรเยอะๆเลยนะคะ
นี้ต้องเพียว
ใช้เพียวต้นแข็งแรงเขียวทนทาน โรคลาไม่ลบไม่กวน ตรงมาใช้เพียวกับผมนะครับ
ปลอดภัยกับเพื่อนมนุษย์สารบริสุทธิ์คุณภาพดีดี
ข้าวรวงใหญ่ใบตั้งเมล็ดเต่งเมล็ดใสขนาดนี้อุ้ยรักไม่ไหวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเพียวเท่านั้นที่ทำได้ขนาดนี้เพราะเขามีธาตุอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนค่ะ นอกจากผลผลิตจะดีแล้วยังช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาหายห่วงเรื่องแมลงศัตรูพืชไปได้เลยสำหรับใครที่อยากได้ผลผลิตดีๆเหมือนคุณลุงทองใบเขาอยู่แล้วก็โทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้รายการเกษตรแฮปปี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เกษตรแฮปปี้